Hi Hi สวัสดี
Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Pinky Pine นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูกันนะคะ เป็นลุคแบบฝอแต่ไม่ฝืนเบ้านะคะ คือมีความแบบหมวยอินเตอร์กรุบๆเดินสยามหน่อยๆนะคะ แบบเดินทะเลได้อะไรได้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูค่ะอีดอกทอง
สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยหน้าเฮียงไหวไหมคะตุ่มถ้าเฮียต้องใช้ค่ะตัวนี้เลยนะคะเราก็สีจานเนียนเรียบปกปิดนะคะตัวทำเฮียอะไรอ่ะลากอยากไป ตาเท้าเกลียเข้าไปเกลียเข้าไปเกลียเข้าไปโอ้โหเปรียบรูเกียค่ะ เอาให้เนียนเอาให้เนียนนะคะเนียนชิบหายดอกรูลัดค่ะเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาตัวนี้ค่ะเป็นลิปสติกนะคะจากครูพึ่งนะคะที่จะไม่รู้ตึ้มในตรงนี้นะคะ ทาตรงแก้มนะคะสองข้างกันเลยกรุบกริบกรุบกริบนะคะพอเราเสร็จแล้วเกลี่ยค่ะเกลี่ยค่ะเอาให้เนียนนะคะให้เหมือนสาวเกาหลีญี่ปุ่นนะคะจริงๆเราแต่งหน้าใส่ฝอค่ะสวยนะแก้มเสร็จนะคะต่อด้วยตัวนี้ค่ะแป้งเฟบรินฟิสมีนะคะใช้แปรงนะคะในการปัดนะวนๆค่ะขอนิดหน่อยนะคะถ้าปัดปัดเข้าไปนะคะที่ทั่วใบหน้าให้สวยชามมันนางฟ้านางสวรรค์เงาจะได้ดักทองสวยโอ้โหเนียนค่ะเนียนโอ้ยดอกทองหูนึกว่ากระดาษ ต่อมานะคะเราก็จะมานะคะ contour ในตัวนี้ค่ะ โอ ที พี โอ อะไรก็ไม่รู้นะคะไปหาดูเอานะคะปัดเข้าไปค่ะตรงกรอบหน้านะคะเอาให้สวยฉ่ำมันนางฟ้าเอาให้ริบเขาเข็มถ้าไม่ริบเขาเข็มไม่ต้องหยุดเป่าค่ะเอาว่าซามีดอกปัดค่ะต่อมานะคะเราก็จะมา contour จมูกนะคะเอาให้ริบเขาเข็มเหมือนกันนะคะเอาให้เล็กเหมือนยุงนะคะถ้าไม่ริบเขายุงเราก็ยังอยู่ปัดนะคะอ่าตรงตานิดหน่อยเนี่ยเอาไปเลยโอ้ยช่ำดอกสวยชิบหายดอก มาค่ะตรงนี้นะคะเราก็จะมาทำบล็อกตานิดนึงนะคะให้มันดูแบบเฮ้ย ตามาจากไหนบล็อกตายังไงอ่ามามาจ้าหางตานิดหน่อยนะคะทำมือให้ดูเรียบทองเท่าไหร่จ้าเอามองหน้านิดหน่อยเนี่ยว่าสวยหรือเปล่าต่อมาเนี่ยใช้เป็นตัวนี้แพเรตที่ซื้อมาจากสำเพ็งสีน้ำตาลทาแค่นิดหน่อยนะคะมาปัด ตรงตานะคะให้มันขึ้นยกขึ้นอุ้ยสวยเยียบทอง ต่อมานะคะใช้เป็นตัวนี้ค่ะอะไรเนอร์ของใหม่ยังนากีไปที่หางตาแบบช้ำแบบกรุบแบบใจโอ้ยสวยที่หมาย อ้าวนี่มันตัวอะไรโผล่มาอ๋อไม่ใช่พี่เวเราก็ปัดปัดขึ้นมานิดนึงนะคะสวยช้ำนะต่อมาแล้วก็กรีดข้างรอยแบบอุ้ยสวย ทอง ต่อมานะคะเราก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะสีน้ำตาลนี้หน่อยนะคะปัดที่อะไรเนอร์ให้มันแบบดู soft ดูละมุนขึ้นอุ้ยสวยต่อมานะคะเราจะเขียนคิ้วนะคะด้วยที่เขียนคิ้วเก้าบาทจาก Shopee อุ้ยเขียนเข้าไปปัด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 อุ้ยสวยชิบหายเขียนคิ้วเสร็จนะคะเราใช้ตัวนี้ค่ะรองพื้นศรีจันทร์ตัวเดิมนะคะมาทาใต้ท้องคิ้วให้มันสวยมันฉ่ำอุ้ยทาใต้ท้องคิ้วเสร็จนะคะก็มาเขียนหางคิ้วต่อแบบกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บนิดหน่อยนะคะนี่แบบฉ่ำอีกข้างเลยค่ะเริ่ม พอเขียนคิ้วเสร็จนะคะก็นี่เลยค่ะรองพื้นเขียวมาสคาร่าเขียวไม่ใช่ มันเจ๋งควายสวยชิบหายต่อไปเจ้ากูเลิกต่อกันที่ขนตานี่เลยนะคะราคา ยี่สิบเก้า บาทถูกชิบหายใน Shopee นะคะมาตัดแบบภาพแบบนี้นะคะใช้กาวอันนี้นะคะโคนเหม็นชิบหายจะเป็นลม นี่นะคะมาติดรอยเป็นจอแบบชาแบบกรูแบบใจวู้ พอติดขนตาเสร็จนะคะแล้วก็มาปัดมาคาร่าเขียนอายไลเนอร์แล้วก็มาจิ้มครีมวันทิปนิดหน่อยก็แบบสวยนะคะเลิศชิบหายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทานี่ค่ะแป้งพรนะคะเพื่อเสริมความมันแล้วก็เพิ่มความแบบโดดเด่นของหน้านะคะให้หน้าพุ่งหน้าปังหน้าฉ่ำหน้าแบบเนียนชิบหายของพรเนี่ยเช็คขาวเช็คเรานะคะ พอปัดแป้งเสร็จนะคะก็นี่ค่ะเซริปของนามินะคะเบอร์ศูนย์สามค่ะไปที่ปากนะคะให้มันสวยให้มันโอยให้มันฉ่ำรุ่ยมันเสร็จแล้วเกลี่ยขอบปากเพิ่มนิดหน่อยนะคะแล้วก็ทานี่ค่ะเป็นลิปสกอตนะคะมันฉีดฟิลเลอร์มาซิดยูนิตแบบฉ่ำวู้เสร็จแล้วนะคะไป finish look กันค่ะไปวู้
Face in your face.
What the hell is going on down there?
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ